ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวครูขอ ให้เรียนตอบคำถามให้คิดต่อไปนี้นิดนึงนะคะ เตรียมนะคะ คำถามที่1นะคะคำถามที่1ถามว่าวงจรอิเล็กทรอนิกส์คืออะไร วงจรอิเล็กทรอนิกส์คืออะไร ค่ะ เรียนช่วยกันคิดนะคะ ค่ะนักเรียนคงจะได้คำตอบ ในใจแล้วนะคะ วงจรอิเล็กทรอนิกส์คืออะไรนะคะนักเรียน ดูซิว่าคำตอบได้เหมือนกับที่นักเรียนคิดไว้ไหม วงจรที่ประกอบด้วยชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เช่นตัวต้านทานทรานซิสเตอร์ตัวเก็บประจุและไดโอดเชื่อมต่อกันด้วยกระแสไฟฟ้าหรือสายไฟซึ่งกระแสไฟฟ้าสามารถไหลผ่านได้ถึงจะเรียกว่าเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แต่ถ้าต่อแล้วกระแสไหลไม่ได้ไม่ถือว่าเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ต่อไปคำถามที่2ค่ะคำถามที่2ถามว่า เมื่อต่อตัวต้านทานเข้าไปในวงจรจะทำให้ปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรเป็นอย่างไร ค่ะ นักเรียนคงจะได้คำตอบแล้วนะคะ ถ้าเราต่อตัวต้านทานเข้าไปในวงจรกระแสไฟฟ้าจะเป็นอย่างไรคะ กระแสไฟฟ้าก็จะน้อยลงใช่ไหมคะ ต่อไปคำถามที่3นะคะคำถามที่3อธิบายข้อดีและข้อเสียของไดโอดเปล่งแสง จำได้ไหม ไดโอดเปล่งแสง ข้อดีและข้อเสียเป็นยังไง คะ ค่ะนักเรียนคงจะได้คำตอบกันแล้วนะคะ ข้อดีของไดโอดเปล่งแสงและข้อเสียคืออะไรคะ ข้อดีก็คือทำให้กระแสไฟฟ้าไหลไปในทางทิศทางเดียวนะคะ แล้วก็สามารถสังเกตได้ เพราะว่ามีแสงไฟนะคะ ส่วนข้อเสียก็คือไดโอดเปล่งแสงใช้ไฟ ใช้กระแสไฟฟ้าน้อยมากนะคะ ถ้าเกิดว่ากระแสไหลเข้ามากก็จะทำให้ไดโอดเนี่ยเสียได้ ดังนั้นการต่อไดโอดเปล่งแสงเข้าไปในวงจรต้องต่อต้านทานเข้าไปด้วยเพื่อลดกระแสไหลเข้าไปในวงจร อันนี้ก็ข้อเสีย ถ้าเราไม่ต่อต้านทานนะเดี๋ยวก็พังเดี๋ยวก็พังนะคะ คำถามข้อที่ 4 หน้าที่หลักของทรานซิสเตอร์ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์คืออะไรคะ ปิดเปิดวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะคะง่ายๆนะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดกัน ใบงานที่ 8 ตอนนี้อยู่ในมือนักเรียนแล้วใช่ไหมคะ ใบงานที่ 8 หรือถ้าใครทำเสร็จแล้ว นักเรียนคนไหนที่ทำเสร็จแล้ว นักเรียนก็เฉลยไปพร้อมกับครูเลยนะคะ ถ้าเรียนทำถูกนักเรียนขีดถูกให้ตัวเองเลย ถ้าเรียนผิดนักเรียนก็แก้ไขนะคะ ก่อนที่จะทำ การบ้านมาส่งครูนะคะ นักเรียนสามารถส่งได้2ช่องทาง ช่องทางที่1เอามาส่งกับครูที่โรงเรียน 2 ก็คือถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปในไลน์กลุ่มห้องม.3 นะคะ วิทย์ม.3 นักเรียนดูใบงานที่ 8 นะคะ ที่ครูแจกไปเรื่องวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ข้อที่ 1 จากภาพกำหนดให้ตอบข้อ 1 และข้อ 2 สัญลักษณ์ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ จากรูปนะคะ จงบอกว่ามีอุปกรณ์ชนิดใดบ้างนะคะ จากวงจรอิเล็กทรอนิกส์แผนภาพนี้นะคะ มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดบ้าง นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ครูก็เห็นแล้ว มีอะไรบ้างคะ เห็นแล้วนักเรียนตอบได้เลยนะคะ ข้อที่ 2 อันนี้ให้คิดก่อนนะคะ หลายๆคนตอบได้แล้ว อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แต่ละชนิดมีหน้าที่อะไรในวงจร แต่ละชนิดที่เห็นในแผนภาพนี้นะคะ มีหน้าที่อะไรในวงจรนะคะ นักเรียนตอบลงไปในแบบฝึกหัดเลยนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ นักเรียนข้อที่ 3 ข้อที่ 3 จากภาพนะคะ มีชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ชนิดใดบ้างในวงจร นักเรียนอ่านภาพแล้วนักเรียนไปเจอชิ้นส่วนอะไรบ้าง นักเรียนบอกมาเขียนลงไปแค่นั้นเองง่ายๆนะคะ ที่อยู่ในวงจรนะคะ นักเรียนที่อยู่ในวงจร ค่ะ ทีนี้นะคะ หลายๆคนคงจะทำเสร็จแล้วนะคะ หลายคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะคะยังทำไม่เสร็จเดี๋ยวครูจะเฉลยให้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่1เขาถามว่าสัญลักษณ์ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ มีอุปกรณ์ใดบ้างจากแผนภาพนี้นะคะ นักเรียนดูคำตอบได้เลยนะคะ นักเรียนคงจะทำแล้วนะคะ นักเรียนได้คำตอบเหมือนกันกับครูไหมนะคะ มี LDR หรือตัวต้านทานที่ปรับค่าได้ตรงไหนอยู่ตรงนี้เองนะคะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ยุโรปนะคะ มีตัวต้านทานนี่ไงคะตัวต้านทานมีอะไรอีกคะ มีทรานซิสเตอร์ตรงนี้เองนะคะทรานซิสเตอร์ แล้วก็มี อะไรอีกคะ มีไดโอดนี่ไงคะไดโอด แล้วก็มีอะไรคะ แล้วก็มีอะไรคะมีสวิตช์แล้วตัวนี้ล่ะคะนักเรียน ตัวต้านทานอะไรเอ่ย อันนี้คือตัวต้านทานอะไรคะ ตัวต้านทานไวแสงนะคะอันนี้คือตัวต้านทานไวแสงนะคะตัวต้านทานไวแสงค่ะ เรียนตอบถูกไหมคะ เรียนตอบถูกไหม เดี๋ยวครูจะเพิ่มขึ้นไปนะคะตัวที่เพิ่มเข้าไปอีกคืออะไรคะตัวต้านทานอะไรคะ ตัวต้านทาน ไวแสงนะคะไวแสงนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่2นะคะเรียน ข้อที่2ขออภัยนะคะข้อที่2เรียนเสร็จยังคะเสร็จแล้วค่ะข้อที่2ถามว่าอะไรคะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แต่ละชนิดมีหน้าที่อะไรบ้างในวงจรที่เราตอบไปเมื่อกี้นี้มีหน้าที่อะไรบ้างคะ สวิตช์ที่ควบคุมการไหลของวงจร เมื่อกี้มี LDR ไหมคะนักเรียน ไม่มี LDR นะคะแต่ว่าอันนี้เป็นอะไรคะตัวต้านทานไวแสงนะคะตัวต้านทานไวแสง นะคะ ยังได้คำตอบแล้วข้อที่3นะคะข้อที่3จากภาพมีชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ชนิดใดบ้างในวงจร ก็จะมีอะไรบ้างคะนักเรียน แหล่งกำเนิดไฟฟ้าใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีตัวต้านทานอันนี้เป็นแบบอเมริกานะคะตัวต้านทาน มีอะไรอีกคะ มีอะไรอีก ค่ะ แล้วก็จะมีทรานซิสเตอร์นะคะทรานซิสเตอร์ชนิด NPN นะคะ นักเรียนเห็นขาออก ขาออก ขาออกตรง C นะคะ ขาออกตรง C ขาออกที่ C นี้จะเป็น PNP นะคะ เดี๋ยวครูขอแก้ไขนิดนึง ขามันออกกระแสออกที่ C นะคะ ก็จะเป็น PNP นะคะ PNP นะคะ โอเค แล้วก็จะมีไดโอด ไดโอดอยู่ตรงไหนคะนักเรียนไดโอด นี่ LDR นะคะ LDR โอเคนะคะ นักเรียน ไหนใครได้คำตอบแล้วนะคะ ค่ะ จากเรื่องนี้นะคะ เรื่องวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็ มีเนื้อหาที่เรียนควรจะเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้ใน อินเทอร์เน็ตนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนยังไม่เข้าใจ ยังมีข้อสงสัย นักเรียนสามารถไปเรียนรู้นะคะ เพิ่มเติมจาก YouTube ของคุณครูประภาภรณ์เองนะคะ ใน YouTube เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไปใน ค่ะ ครูจะส่งลิงก์ไปในวิทย์ม.3 นะคะ ถ้าเกิดนักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนไปเรียนรู้เพิ่มเติมซ้ำอีกก่อนที่เราจะสอบย่อยในสัปดาห์หน้านะคะ มีข้อสอบอยู่10ข้อ ครูคิดว่านักเรียนของครูคงจะได้คะแนนเต็มนะคะ นักเรียนครูขอบใจมากที่เรียนตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจฟังนะคะ ขอบใจมากค่ะ